สวัสดีครับเช้านี้มีพรพรดีๆมีทุกเช้าจากพระคำของพระเจ้า เช้าวันนี้เราจะรับพระพรจากพระคำของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ 9 ข้อ 32 ถึง 34 อ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันครับ
มัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 32 ถึง 34 การทรงรักษาคนที่เป็นใบ้ ขณะเมื่อพระเยซูกำลังเสด็จออกไปจากที่นั่นกับเหล่าสาวก ก็มีคนพาคนใบ้คนหนึ่งที่มีผีสิงอยู่ มาหาพระองค์ เมื่อทรงขับผีออกแล้ว คนใบ้นั้นก็พูดได้ ฝูงชนก็อัศจรรย์ใจพูดกันว่า เรื่องเช่นนี้ไม่เคยปรากฏในอิสราเอลเลย แต่พวกฟาริสีกล่าวว่า คนนี้ขับผีออกโดยนายผี
ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้า ที่แม้ว่าเป็นตอนสั้นๆแต่ก็เป็นพระคำที่เต็มล้นด้วยพระพร ที่จะเตือนและสอนใจเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูก็ทรงทำการอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยการรักษาคนเจ็บป่วย แต่ในสิ่งที่เรามองเห็นจากพระธรรมตอนนี้สองอย่างครับ ที่จะเป็นพระพรกับชีวิตของเราทั้งหลาย จากสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเราจะเห็นว่าอย่างแรกนะครับในข้อที่32ข้อที่32เนี่ย พูดถึงว่าพระเยซูกำลังเดินทางไป นะและกับเหล่าสาวกนะครับมีคนพาคนใบ้ ที่ถูกผีสิงมาหาพระองค์ ขณะที่พระเยซูกำลังเดินทาง ก็มีคนพาคนใบ้เนี่ยมารักษา นะก็ เราจะเห็นว่า พระเยซูก็ทรงรักษาเขา สิ่งหนึ่งที่กำลังเป็นพระพรหรือหนุนใจและเตือนสติเราทั้งหลายครับ ถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าพระเยซูพูดถึงว่า คนป่วยต้องการหมอแต่คนสบายดีไม่ต้องการ วันนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระเยซู ทรงรักษาคนเจ็บป่วย คำว่าการที่ ความเจ็บป่วยของเราเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนเราอาจจะต้องไปหาหมอ เราอาจจะต้องไปทำการรักษา เราอาจจะไปทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะช่วยเราให้หายจากความเจ็บป่วย แต่เราเห็นพระพรอย่างหนึ่งครับมีคนพา คนที่เจ็บป่วยนะครับมาหาพระเยซู มันกำลังเตือนใจเราครับ วันนี้พระเยซูอยู่กับเรา ในเวลาที่เราเจอปัญหาเจอความทุกข์เนี่ย เรามาหาพระเยซูไหม เวลาที่เพื่อนของเรามีปัญหามีความทุกข์เราได้พาเขามาหาพระเยซูไหม นั่นเป็นสิ่งที่กำลังเตือนและหนุนใจเราทั้งหลายเมื่อเกิดเรื่องราวอะไรก็ตามครับสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดคือการที่เราต้องมาหาพระเยซู หรือชวนหรือพาคนที่กำลังประสบปัญหานั้นมาหาพระเยซูครับ เพราะพระองค์ก็เป็นทางหนึ่งเป็นทางเดียวที่จะช่วยไม่ใช่เพียงแค่ชีวิต ของเขาเท่านั้นแต่จะช่วยเขาให้รอดพ้นจากความบาปและความตายในนรกได้ด้วย และพระเยซูจะช่วยเขาให้มีชีวิตใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเยซู ทรงรักษาคนนั้น และวันนี้ เราได้สิ่งที่เตือนใจเราเมื่อเกิดปัญหา เราไปหาอะไร เมื่อเกิดปัญหาในชีวิตเรามุ่งหาสิ่งไหน วันนี้เรามุ่งมาหาพระเจ้า วันนี้เราต้องการพระเจ้าวันนี้ใครที่ต้องการพระเจ้าพาเขามาหาพระองค์ แล้วเขาจะได้รับการช่วยเหลือ สิ่งที่สองที่ผมเห็นจากพระคำของพระเจ้าใน ข้อ33นะเราจะเห็นว่า คนที่เห็นพระเยซูรักษาเนี่ยก็เห็นเป็นเรื่องแปลกเรื่องอัศจรรย์ ในตอนท้ายเขาบอกว่าเรื่องเช่นนี้ไม่เคยปรากฏในอิสราเอลเลย แสดงว่าพระเยซูทำสิ่งที่พิเศษ พระเยซูไม่เหมือนคนอื่นพระเยซูไม่ ได้ต้องการที่จะสำแดงฤทธิเดชเพื่อจะเหมือนคนอื่นแต่พระองค์ทรงกระทำ เพื่อคนมากมายจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผมเชื่อว่าคำว่าสิ่งนี้ไม่ได้เห็นในอิสราเอลเลยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมีคนรักษาโรค ไม่เคยมีใครรักษาโรคให้หายได้นะไม่เคยมีใครช่วยคนป่วยให้หายได้ไม่เคยมีใครขับผีออกได้ คงเป็นไปไม่ได้ครับ ก่อนหน้านี้ยอห์นก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมยอห์นบัพติศมาก็เคยทำ นะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีคนเคยทำการอัศจรรย์หรือหมายสำคัญอะไรต่างๆเกิดขึ้นแล้วแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นจากพระเยซูคือพระองค์ไม่ได้ทำเพื่อ จะได้ถูกยกย่อง ไม่ได้ทำเพื่อจะเอาหน้าเอาตา ไม่ได้ทำเพื่อจะโอ้อวด แต่พระเยซูทรงทำสิ่งนี้นะครับการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำถ้าเราสังเกตดีๆนะตลอด ที่ผ่านมาเนี่ยการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำเนี่ยทำด้วยความรักและเมตตาต่อคนที่เจ็บป่วยและทำด้วยหัวใจที่ปรารถนาจะให้พระเจ้าได้รับเกียรติ จะต้องการให้พระบิดาในสวรรค์ได้รับการยกย่องและสรรเสริญ คนที่เห็นผมเชื่อว่าคนที่เห็นก็รู้สึกได้ว่าพระเยซูทำเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อโอ้อวด ไม่ได้ทำเพื่อจะให้คนมายกย่องบูชาสรรเสริญพระองค์แต่ทำด้วยความรักและได้ด้วยความเมตตา นั้นเวลาที่เราทำสิ่งอะไรก็ตามครับ ถ้าเราทำออกมาจากหัวใจที่แท้จริง ทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า คนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งแปลกนะ แต่จงจำไว้ครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำเช่นกันในชีวิตของท่าน พระคำพระเจ้าเป็นพระพรครับและหนุนใจเรา เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าครับเชื่อว่าพระพรของพระเจ้าผ่านพระคำของพระองค์ จะนำชีวิตของเราให้ดำเนินในความเชื่อในทุกๆวัน โดยชีวิต จะเป็นพระพรและมีพระพร เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์หลายปรารถนาและต้องการที่จะได้รับการรักษาและช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ขอให้สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเพื่อพระองค์จะได้ทรงรับเกียรติเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาแก่ ลูกของพระองค์ขอพระเจ้าทรงดูแลและนำชีวิตของเราให้ความเชื่อของเรามั่นคงและได้เห็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ของพระองค์นี้ ขอพระพรของพระองค์มีแก่เราทั้งหลายในทุกๆเช้าวันใหม่เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ